แลกด้วยครับก็รู้สึกเกียดมากครับจะมีรถใช้แบบแล้วไหม,มครับก็สกายขนาน,น,นี้ก็ใช้อยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นแบบว่าแบ,บรนด์ที่แบบว่าค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับเรื่องคุณภาพแล้วก็เป็นฟ้ดเกรดด้วยไปแ <ๆ S 2> บบพกไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างสะดวกครับใช่เราเมื่อกี้เลือกอะไรกันไปบ้างมไม่ได้เลือกให้ตัวเองเลยโดนบังคับให้เลือกเฮ้ยคุณเลือกแล้วเมื่อกี้เลือกสีฟ้าไง อันไหนอะเมื่อกี้คุณหยิบอยู่สักอันไหนเนี่ยไม่ได้หยิบเลย <c oughs> <c oughs> ครับของอันนี้เลือกสีมว่วงเมื่อกี้ตัวนี้ครับทำไมเราถึงเลือกดีไซน์แบบคือจริงๆอ่ะผมว่าดีดีไซน์ดีไซน์นี่มันก็คงสะดวกดง่ายแต่จริงๆอ่ะส่วนตัวผมชอบสีครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันเล่นสีอ่ะมันเท่ดีอ่ะพี่สำบว่าดูดิ เจอแสงแล้วมันเป็นแบบว่าใช่ผมว่าแค่เดินเดินไปแล้ควคนต้องมองขวดแก้วน้ำเป็นับแรกยอะไรเงี้ยมองก่อนหน้าเยอะเลยแบบมองหน้าปุ๊บก็เฮ้ยอะไรมันเข้าตาวิ่งอย่างเงี้ยครับใช่เกิดหน้าไม่ตรงปกก็ยังมีขวดน้ำที่ตรงปกใชย่ยังมียังมีขวดน้ำที่ดูดีใช่แล้วของสก,กายเรื่องพีเศษแบบไหนคะของสกายของผมเหรอครับจริงจริงเราอยากได้สีไหนเอาที่ตัวเองอยากเลือกใช <ผม S 2> ่ไหม ถ้าตัวเองอยากเลือกจริงๆก็คงสีดำรับนั่นแหละผมเลือกไว้ให้แล้วนั่นแหละจะเป็นตัวนู้นตนี้ใช่ไมเราชอบดีไหน์ลบะผมว่ามันดีตรงที่แบบว่าเราสามารถถอดหลอดออกมาทำความสะอาดได้แล้วก็มีหูหิ้วก็สามารถแบบว่าพกได้เวลาแบบเผื่ออนาคตตกงานไม่มีงานต้องไปทำงานในออฟฟิศก็จะได้ถือขวดนี้กินน้ำได้คร,ครับย้อมใจื ในส่วนของที่แบบการอยากฝากเป็นแฟนไหมว่าแบบการเลือกแบบแก่งหน้ำมะลีอย่างเงี้ยในแต่และไลฟส์สไตล์ของคนฝากเป็นแฟนด้วยกันผมก็จริงๆเรื่องคุณภาพไม่น่าเป็นห่วงอาจจะแบบแบบว่าเลือกแค่ดีไซน์อาจจะมาลองเลือกของจริงเนาะว่าไลฟส์สไตล์เราเป็นยังไงแล้วก็เลือกดีไซน์ให้เหมาะสมกับไลฟส์สไตล์เราครับ,รบสิ่งที่น,ออน,น่าเป็นห่วงคือตัวเราเองนี่นะครับน่าเป็นห่วงจริงป้ะเป็นยังไงบ้างคะงานนี้ที่ไปดู สไตภาพาเป็นยังไงบ้างโอ้ดีเลยครับเพราะอยากอยากจริงๆอยากให้ทุกคนแบบได้ลองไปดูจริงๆด้วยตัวหนังของตัวหนัง,งก็สนุกอยู่แล้วแบบสนุกจริงๆครับอยากให้ทุกคนลองดูแล้วก็ลองไปดูแบบผลงานของเพื่อนผมแบบที่เขาได้พากเสียงเป็นสติตีอะไรเงี้ยก็เดวิดเอย้ยเป็นเดวิดครับก็ถือว่าเป็นอีกอ,อีกอีกหนึ่งความสามารถสกายและการที่แบบผมได้ยินครั้งแรกก็เฮ้ยแบบไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงสกายอะไรเงี้ยแล้วก็ซึ่งทำออกมาได้ดีเลยแบบอยากอยากให้ทุกคนแบบลองลองไปดูครับรับรองว่า ไม่ผิดหวังแล้วก็ได้สนุกไปกับชัวตัวของเรื่องแน่นอนแล้วเราสกายเห็นอคชั่นของแบบทุกคนที่ไปดูบแบบวันนั้นเป็นยังไงบ้างเพื่องงนๆหรือว่าแบบครอบครัวไม่เห็นเลยอ่ะตั้งใจดูอยู่อ่ะ <c oughs> <c oughs> แต่ก็เห็นข้างๆก็แบบว่าสนุกอะ่ะก็ด้วยความภาพยนต์ตัวสเตชัมันแบบว่าค่อนข้างน่ารักแล้วก็แสบซนอยู่แล้วแล้วภาคนี้แบบว่าพอเป็นไลฟ์แฟคชั่นได้เห็นตัวจริงก็ยิ่งเห็นแบบว่าความปวนแล้วก็ความแบบ ฟัฟฟี่ความขนฟูปกุยน่ารักแล้วเป็นั้งแรกที่เราได้เห็นแบบได้ดูแบบ,แบบเต็มเรื่องเลยใช่ครับครั้งแรกครับเพราะว่าตอนไปภาก,ก็จะได้ดูแค่ตอนที่เราเราต้องภาคครับแล้วในนี้ล่ะคะมีโอกาสอยากลองบ้างไหมโอ้ถ้าอนาคตมีโอกาสก็อยากลองครับแต่ว่าก็รอโอกาสนั้นมาถึงแล้วกันอะไรอย่างช่วงนี้เราก็แบบพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆไปก่อน,นแล้ววันนั้นที่ผมออกมด้วย นนาทีของ,งอั๋อใช่ครับก็เป็นเป็นของขวัญที่เราก็อยากมอบให้เพื่อนที่ในฐานะที่เพื่อนก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งสเต็ปของสก,กายแล้วกันที่เขาได้ทําอะไรใหม่ๆอะร่รงเงี้ยผมรู้สึกว่าเออแบบเราก็อยากสาแสดงความดีกักแบเบพื่อนเพราะถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาได้ร่วมกับดิสนีย์เลยถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีครับก็เลยอยากแสดงความดีให้เพื่อนชอบกาคือแบบการคาดการง์นี้เราก็แบบคิดแบบว่าอยากจะทำต่อไปเรื่องอื่น น้ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแบบว่าเป็นคนแบบว่าไม่ไม่ค่อยมันมันใจใช่แบบเวลาเห็นเสียงตัวเองหรือผลงานตัวเองจะแบบว่าเออเขินเออเขินตัวเองนะครับก็เดี๋ยวรอฟีดแบ็กรอคอมเมนต์จากแฟนๆที่ได้ไปดูดีกว่าครับคุณว่ายากไหมคุณว่ายากไหมสำหรับตัวละครที่เราได้ได้ได้เออผมว่าอาจจะยากในเรื่องของเอ่อโปรเซสในการทํางานมากกว่าเพราะว่า ทางดิสนีย์เขาก็ค่อนข้างแบบประณีตแล้วก็พิถีพิถันในการภาพนะครับมีคนคนกีะาิบอกว่าที่โดนแซวแบบว่าแบบภาพเป็นเดวิดเพราะเป็นบอยเบรนของแนดเค้แ้วในเรื่องชื่อนานี่ค,คนละคนกัน <laughs> ใช่ชื่อนานี่ใช่ไหมนานี่อ๋อแล้วก็ที่พี่พุ่มสัมภาษณ์ไปวันก่อนที่บอกว่า ไปดู LL มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจะถกประการว่าแบบเผื่อแบบถ้าโอกาสจะขึ้น Impact ไหมถ้ามีโอกาสในเรื่องการทำแบบแฟ,ฟงคอนเสิร์ตอะอย่างเงี้ยถ้าเป็นตอนนี้แบบต,ตัดตอนนี้อยากอยากขึ้นไหมนานนี้อยากขึ้นแ m p a ไหมโอ้โหถ้าเป็นตัวนเรานเองด้วยส่วนตัวเราไม่เคยเราไม่เคยมีโอกาสได้เล่นทีมแพ p a อยู่แนละ้วเราไม่เคยแบบมีโปรเจกต์ทีมแพ p a อะไรเงี้ยก็ถ้านะคนถามว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันไหมเราก็อยากอยากจะขึ้นอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ รอให้มันถึงโอกาสน,นะหรือว่ารอให้ที่เราพร้อมถ้าเราพร้อมจริงเราก็ยินดีที่จะเต็มที่อยู่แล้วเพื่อนเราอยากทำไหมม่เพื่อนเราอยากทำเพื่อนเราก็ต้องถามเพื่อนครับใช่แล้วก็ล่าสุดผมว่าจะมีแฟนมิติที่โฮจิมนแล้วก็ผู้ประกาศไปคือโอซาก้าอ๋อใช่ครับก็ออข,อของเอ <Day. S 2> ่อเป็นแฟนเดย์ทั้งสองอันเลยเดย์ครับที่โฮจิมินห์แล้วก็ที่โอซาก้าครับ รอคนพร้อมเตรียมพร,ร้อมยังไงงานนี้พร้อมมากครับ,รบมีอะไรเซอร์ไพรส์มีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับที่ประเทศหรือเปาเอ,อ่อเดี๋ยวบอกเลยนะจริงๆก็น่าจะมีสกายในที่เซอร์ไม่พเพราะว่าพวกเราพวกเราเพิ่งเคยไปโอซาก้าครั้งแรกด้วยกันแล้วกันใช่เรียกว่าที่เราได้ไปเราก็เซอร์ไพรส์ตัวเราเองเลย่าคิดว่าแฟนคลับก็น่าจะเซอร์ไพรส์ที่ได้เจอพวกเราเหมือนกันเลย ะไม่อเราจะบอกว่าแบบแต่ละครั้งที่เราแบบว่ามีแฟนจะไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้แล้วพวกเราจุกครทไปในการที่แบบความรู้จักกับของแฟนแต่ต่ละประเทศอืจริงจริงจริงก็เราก็เหมือนเราไม่เราแค่รู้สึกว่าที่เราไปเขาก็แบบตั้งใจมาดูเราอะไรอย่างนี้ครับเราก็เลยรู้สึกว่าเขาก็เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นพลังงานของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกแบบเราไม่ได้เรารู้สึกที่จะ กดดันหรือว่ารู้สึกแบบเรียดอะไรยอย่างเ้รารู้สึกไปได้วยความแบบแฮปปี้รู้สึกไปได้วยความแบบเราไปรับพลังแล้วเราก็ไปมอบพลังให้เขาเลยเลยไม่ได้รู้สึกว่า <ừ> ต้องไปทําความรู้จักอะไรเป็นพิเศษครับใช่แค่รู้สึกว่ารู้สึกว่านี่ก็คือนี่ก็คือพลังงานที่ดีของเราอะไรเงี้ยประเด็นสุดท้ายล่าสุดเข็นแบบว่าเปนจดสมุดอะไรสักอย่างของพีเะบอกชื่อพีเตไว้ในพีเตเขาชอบแกล้งครับรู้สึกว่าหลายรอบแล้วอ่ะก็เลยต้องลงชื่อแล้วอยู่ในแบ็คลิสต์แล้วครับ ใช่ออกแนวดื้อมากครับตอนนี้เป็นคนแรกหรือเปล่าที่มาดูน่าจะเป็นคนแรกเลยครับณตอนนี้ครับเดี๋ยวอาจจะมีตามมาเรื่อยๆถ้าแบบไม่ไหวจริงๆใช่ชอบโดนแกล้งโอเคอาจจเลือก MV แบบประกาศอะไรแบบนี้ก็ได้ประกาศไปโหก็เป็นเกียรติมากครับแบบแต่นี้ได้มีโอกาสได้เล่น MV เป็นตัวที่สองของในชีวิตแล้วกันนะก็ได้ทั้งสองเหรอใช่ว้า ขึ้นสองครับมีอะไรบ้างครับมาแรงอ๋อมีอะไรเดี๋ยวมาเป็นพพะเอ็มบีไงอ๋อเป็นพพะเอ็มบีให้กับศิลปินคนอื่นใช่ใช่ก็เอ่อเป็นเจ๋งมากแล้วน้องๆในวงน้องๆเขาแบบเก่งมากอยากอยากให้ทุกคนได้ติดตามน้องๆวงเฟรนด์นะครับก็เรียกว่าเป็นจะเป็นขึ้นใหม่มาแรงแล้วกันก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆแล้วก็ไปติดตามผลงานน้องเยอะๆเชื่อว่าในอนาคตน้องจะแบบเพิ่มพูนแน่นอนเก่ง เก่งแน่ๆอะไรอย่างนี้ครับจะเพิ่มศักยภาพขึ้นเรื่อยๆอ่าใช่แล้วเดี๋ยวรอดูใน,นนี้ในเอฟวีว่าจะมาเป็นประมาณไหนอะไรแล้วกันครับครับ <นะ S 2> แผลที่หน้าเป็นอะงไงมันไม่ไม่มีอะไรเลยครับมันนิดเดียวจริงๆมันแค่แผลนิดเดียวอะไรอย่างคแค่นี้เองก็หายแล้วครับแป๊บเดียวก็หายแล้วครับไม่มีอะไรเดี๋ยวนะไม ไม่้สับเบงก็ไม่รู้จะถามอะไรล้วีีบอกลงว่าต้องให้ตรการช่วยถามนอะไรนะใามการเพื่อนคเขาหน้าเดี๋ยวผมถามตอนนี้ให้้เปิดตรงกลางก่อนเนาะเี๋ยวพจอกันกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันหรือเปล่าครับ